ฮัลโหลทุกคนครับสวัสดี แล้วกันนะครับ วันนี้ อยู่ที่รายการอนุชาพาเจ๊าะแจ๊ะเช่นเคยนะครับ มื้อนี้นะครับบ่มีหยังหลายแค่มื้อนี้มีงานนะครับ เบิ่งแต่หน้าก็ฮู้แล้วครับ คือน้องๆปีสองปีหนึ่งปีสองนะครับอ่าเขาจัดงานปัจฉิมให้ อ่าพี่ๆปีสามก็คือพวกพวกเรานะครับ คือผมนะครับแล้วเพื่อนๆนะครับ นี่ครับผมไม่รู้ว่ามีอะไรนะครับ ผมก็ อ่าแล้วแต่น้องๆจะให้จะทำนะครับ ผมหนักเบาก็คิดเอานะครับ
Okay.
เพราะว่าตอนที่เราอ่ารับน้องปีหนึ่งนะครับ ปีหนึ่งปีสองตอนอ่าต้นเทอมนะครับ ผมเราก็เล่นก็หนักพอสมควรอยู่นะครับ ผม ก็ ไปดูนะครับ ผม โอเคครับ ไปเลยครับ
นับตลอดนับหนึ่งสองสามสี่ห้า เจ็ดเก้าสิบเอ็ดสองเก้า
รอดอเด็กไทยผมเรียน ไปเรียนก็กอดรถเมล์ ไม่รอแต่เราแต่งตัวเก๋ เกเรไม่เป็นเหมือนใคร รอดอเด็กดีทุกคน รอดออดทนถึงใจ ถึงพลาดอาจคงไม่หวั่นไหว เรื่องไทยมีภัยเรารบ เพราะกูฝึก เยี่ยมและโหด หัวใจเราจนเกือบไม่ครบ เที่ยวเราฝึก ห้าแทบสลบ จบหลักสูตรก็เลยดูพอ เราจะยอมก็แต่เรื่องรัก เรื่องความรักรอดอคงมักจะตรอม เขาไม่ยอมรอดอไม่รู้วิธีกล่อมจีบสาวสาวยังไม่แพ้
เฮ้ยฮัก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  นั่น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  ผมตกแล้วโอ้ยผมตก ผมตกบานนี่เนาะ บานนี่ผมตกแล้วบานนี่เนาะบานนี่เนาะเขาเขาเขาชอบผมตกแล้วบานนี่เนาะบานนี่เนาะ สนามเนี่ยนี่ผมตกแล้ว
เฮ้ยบางอย่างถ้ายางแก่อยู่ขาคุณเนี่ย
โอ้ยโอ้ยพูดได้ พูดพูด พูดพูด
เออสปีกเกอร์
ไปผมยังไม่ยัง
เฮ้ยบอกโเร็วๆบอกโใช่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 เอกใช่เอกใช่นั่นน่ะนั่นน่ะ
แห้งซ่าแห้งเปียก
นั่นน่ะ
Okay.
ใกล้นะพวกปีสาม นี่กูไม่เคยยังสูที่สู
เก้าเก้าเก้า
ยังมายังมาอย่าอย่าไปเลย ขี่ม้ามันเก้าไป
เร็ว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 
เก้าเก้ามาครับ สามสาม
เก้าสูงสูง
ต่อไป
ตามตามหัวตามหัวหมอบลงหมอบลงหัวตามหัวตามตามหมอบลงหัวตาม
โอ้ไปเร็ว ไปเร็วไปเร็วโอ้โหเฮ้ยมันอย่าหันปาก โยกซ้ายอยู่นี่ เจ๊ตะกร้อบ่เนี่ย
เห็นนะ
ตามเรากูตามเรากูตามเรากูว่ากูไปไหว้ศาลพระภูมิ
เร็วเร็วยังยังเร็วมียัง
แสดงความเคารพสิบเอก ตรงหน้าไม่ใช่ ยกออก
กูทีแล้ว
มาลง ตามระเบียบพัก
ว้าว
นักศึกษาทหาร เอา ต้อง ถอดหมวก เอ้ย เอ้ย เก็บหมวก
เราไม่สนใจจะว่าเรา
ฮ้อน
เดาจังได้ก็บ่โลดเดา จังได้ก็บ่โลดเดาเดาเดาจังได้ก็บ่โลด
คนเดียวครับเจอคนเดียว
คือความคิดถึงที่เธอ นั้นไม่รู้ พูดไม่ได้
รอรอรอหมอตั้มตั้มหมอตั้มตั้ม หมอบหมอบลงต่ำหมอบลงต่ำหมอบหมอบหมอบต่ำกว่านี้ ต่ำต่ำต่ำ ไปไป ไปอยู่ไปต่ำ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 หมอบต่ำ
งานของหนึ่ง
ต่ำ ต่ำ
ยามเจ้าบ่
ไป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  ลองไม่นำมามาถ่ายคลิปให้ดิ
เงา ยามเจ้าบ่มีผู้ใดท่านไหนล่ะ ยามเจ้าอยาก ไปก็เลยเป็นได้สาระว่าเจ้าเสีย ไปดึงดาบกู
เร็วลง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 โอ้ย รถถังมารถถังมา รถถัง ไปไป
ตอนนี้นะครับ กำลังหลับตานะครับ ไม่รู้ว่าจะได้อะไรลูกหกนะครับก็ต้องรอดูนะครับรอดู เขาให้ดูแบบ
สาม สามสองหนึ่ง
ดูหน้าตาของเราครับทุกคน ไปโดนตัวไหนมา เลข เลข
นี่คือกูใช่ไหม
ใช่ไหม ตอนนี้ รอว่าน้องๆจะ ทำอะไร นะครับ วิดีโอ ทำคลิปหน่อยทักทายคุณดู สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ด้านนอก บรรยากาศด้านนอกแล้วนะครับผมคือเดี๋ยวตอนนี้กล้องกล้องอยู่ทางผมครับอย่าเพิ่งเดี๋ยวผมจะหันไปทางคุณครับตอนนี้ เราจะมาดูเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับผมว่าเขาทำอะไรกันนะครับไปดูครับสวัสดีครับผมทำอะไรครับผมทำอะไรครับผมทำอะไร เขาเขาเอิ้นอีหยังเนี่ยครับ
ขับปูนขับปูน ขับปูนมาเด้อพี่น้อง
เอ้ยขับปูนเหรอพยาบาลมาแล้วพยาบาลมาแล้ว
มาเด้อมาเด้อ
ครับผมมาเด้อมาเด้อ
ว่ายำก็มี
เฮ้ยยำยำยำอยู่ไหนล่ะยำยำยำ
คนละย
ผมชิดครับ หนาแดงเลยมาตาใช้คุณ
กูเขาหนามีแล้ว
เฮ้ยมือนางกับมีมือมือนางมือนางมือสายมือนางมือนางมือนางจริงนะครับโอ้ยอันยั่วยั่วนะอันยั่วนะ
แสบแสบแสบ
ยังยั่วแม่ยำ
เฮ้ยมือคือยำยำ
ยำยั่วก่อนยำยั่วก่อนยำยำยั่วจ้านะกล่องข้าวปุ้นข้าวปุ้น
คนละยำ
ข้าวปุ้นข้าวปุ้น
ข้าวปุ้นแสบๆยุ่งเบอร์เอ้ย
พยาบาลมาแล้วพยาบาลมาแล้ว จานเก้ครับจานเก้ เก้เก้เกมเมอร์เกมเมอร์นะครับไม่ใช่เกมเมอร์เกมเมอร์นะ
เกมเมอร์
เออเกมเมอร์มากเลย สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราก็ กินเสร็จแล้วอิ่มนะครับ อิ่มแองแป้งเลยนะครับผม คือตอนนี้นั่งมองกันแล้วครับกินไม่หมดนะครับ นั่งมอง
เยอะเลยครับ
เยอะเยอะเยอะนะครับ
ใส่เวียนอายุเอาเพื่อน
ตอนนี้กูอัดคลิปปิดไง <laughs> มาดูนารินาทองลอยนะครับผมเขา ทำอะไรนะครับ
ล้างหน้าครับ
ล้างหน้าครับล้างทำไมครับเขาบอกว่าห้ามล้างไง
มันเปื้อนครับ
เพื่อนนะครับ
ดูไม่ดีเลย ดูตัวกระโปรงมาก
ครับผมเป็นเป็นไงบ้างครับพูดถึงความรู้สึกนะครับวันนี้
ความรู้สึกวันนี้ครับรู้สึกดีใจมากครับที่น้องๆสร้างกิจกรรมแบบนี้ให้กับพวกเรานะครับ
ครับผม
ล้างอีกนะครับ
ครับผมสำหรับผมนะครับความรู้สึกก็ ก็ภูมิใจนะครับที่น้องๆอ่า ทำให้แบบนี้นะครับที่ที่ที่ไม่ลืมอ่าที่ไม่ลืมให้พวกเราที่ไม่ลืมพวกเรานะครับ ก็เขาทำแบบนี้ทุกปีนะครับผมเป็นรุ่นรุ่นเป็นรุ่นรุ่นไปนะครับ คือวันนี้ก็อิ่มพอสมควรอิ่มวันนี้มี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 ทั้งอ่าโหด มันแล้วก็หาแล้วก็อิ่มนะครับผม คือตอนนี้บอสเล็กไปไหนไม่เป็นเลย นั่งอยู่กับดีวะ โอ้ยอิ่มมาก เอาผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามช่องของอนุชาพาเจ๊าะแจ๊ะด้วยนะครับพี่ทางพี่ทางพี่ อนุชาพาเจ๊าะแจ๊ะนะครับกดกระดิ่งกดกระดิ่งกดกระดิ่ง กดแชร์กดไลค์ขอบคุณนะครับผมแล้วก็ ถ้าอยากให้เราทำคลิปอะไรเหมือนเม้นเม้นด้านล่างได้นะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอ bye bye see you again.